โอ๊ย แดดก็จักแม่นร้อนเว้ย แดดอิหยังมาร้อนกะด้อปานเดือนห้าเอาโลดเว้ยแดดนี่ก็ดาย จำปี
จ้า
เอ้า เฮ็ดอิหยังล่ะหั้น
พรวนดินผักอยู่แม่
เอ้า ผักติหั้น ผักอิหยังล่ะ
ผักแค่ว
ผักแข่ว
บ่แม่นแควผักแค่ว
โอ๊ย พอปานขี้ทูดเอาโลดบาดนี้ เห็นแต่ขี้ทูดล่ะแบบนี้
โอ้ยมันเป็นลักษณะของผัก
โอ๊ย ลักษณะของผักมันก็กินบ่ได้ดอก มันคือคนเป็นขี้ทูด
ว่าไปเนาะมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะผักชนิดนี้น่ะคล้ายๆกันกับคะน้ารสชาติมันนั่น
กินลง โอ๊ย แม่บ่กล้ากินดอก เป็นแนวนี้เห็นแต่คนเป็นขี้ทูดสมัยแต่กี้
โอ้ยเห็นบ่นี่ใบมันก็งามแท้นี่เขียวก็เขียวมันถึงซุปเปอร์ชัวร์เดะนี่
โอ๊ย งามก็อย่าดอก กูดจังเขาว่าซั้น ปานบ่แม่นแนวกินเอาโลด
มันก็คือคนนี่ล่ะแม่คนก็มีผมตรงผมหยิกผมกูด
โอ๊ย กูดแบบนี้มันกูดขี้ทูด
เนาะ
ยาสีฟันแม่เดะซั้น
ไอ้เด้วางโคโลอยู่นั่น
โอ้ย อย่ามา มาตอดตาเนาะก็ดาย ลืมเบิ่ง เบิ่งตั้งแต่ผักเขาหลายก็ดาย
เฮ
เบิ่ง้แต่ผักแข้วแหม
ย เอาใส่ดีบ่ยาสีฟันนั่นน่ะ
โอ๊ย ใช้ดีคือหยังนี่เดะ เย็นแข้วยาวยาวพู้นแหล้ว
หวัดดีครับคุณแม่ครับผมหวัดดีครับ คุณแม่คนสวยหวัดดีครั
เอ้า หวัดดีค่ะ เอ้าไปจั่งใดมาจั่งใดบัดนี้
บ ไม่มาหาเสียงตัวคุณแม่ว่าที่ผู้สมัครสอทอคนใหม่เบอร์สิบสาม
เบอร์สิบสาม
ครับผม
ฮ้วย มาหาเสียงบ่ได้เสียง มาหาคะแนนบ่ได้คะแนนอยู่ลูก
เอาทั้งสองเสียงนั่นละ
เอาทั้งสองเสียง
ทั้งคะแนนทั้งเสียงเด้อแม่เด้อ
อือ เข้าไปสิเฮ็ดหยังล่ะ นโยบาย
นโยบายอันบ่
แม่น
บ้านแม่อยู่นี่เป็นบ่จากต้นซอยฮอดท้ายซอยทั้งหมดนี่ถนนสิเป็นคอนกรีตให้หมดเลย
เขาเฮ็ดแล้ว
เฮ้ยเฮ็ดแล้วไฟฟ้าจากบ้านแม่มาทั้งหมดนี่จากต้นซอยฮอดท้ายซอยเนี่ยมาขึ้นนี่มันบ่ค่อยแจ้งสว่างบันไดทุกครอบครัวเรือนต้องแจ้งสว่างหมดขึ้นเลยครับแม่
เขาเฮ็ดแล้ว
เฮ้ยน้ำประปาบ้านเฮาบ่ค่อยไหลไหลของไหลพ่อจอกๆนี่คันผมได้เข้าไปสู่สภาสิไหลแบบไหลลัวไหลลวงทุกครอบครัวเรือนคือกันครับคุณแม่
เขาเฮ็ดแล้ว
เฮ้ยเล่าใส่ผมเฮ็ดหยังล่ะครับแม่
โอ๊ย โตสิไปเฮ็ดอิหยัง โตลงอิสระ โตเข้าไปโตก็อยู่ซื่อซื่อล่ะ ลงอิสระก็อยู่ซื่อซื่อหั้นตั่ว เข้าไปสิเฮ็ดอิหยัง
เฮ้ย เอา สั่นกะ อย่าลืม ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเด้อแม่เด้อ มื้อเลือกตั้งอย่าลืม กาโทนโทน เบอร์เดียวเลย เบอร์สิบสาม
เบอร์สิบสามโอ้ยแม่แฮ่งมักอยู่แล้วเบอร์สิบสามเบอร์เดียวลงเบอร์เดียวแม่ที่
ครับ
เอาเขียนชื่อใส่ไว้เฮ็ดรูปหัวใจใส่ไว้พู้นแหล้วเจ้าสิว่า
ว้าย